ใส่ปุ๋ย 4 วิธีนี้ เสียเงินทิ้งเปล่าๆครับไม่เกิดประโยชน์ครับหรือเกิดประโยชน์น้อยที่สุดพูดเป็นภาษาในฟิล์มก็คือ ใส่ปุ๋ยแบบนี้ เสียเงินถิ่มซื่อๆครับ แบบที่1ครับใส่ปุ๋ยในความชื้นที่ไม่พอดีพอเหมาะครับอาจจะความชื้นน้อยเกินไปหรือความชื้นมากเกินไปนะครับคือความชื้นน้อยคือหมายความว่า บรรยากาศแห้งแล้งนะครับหรือความชื้นมากนะครับก็คือน้ำท่วมขังนะครับอันนี้นะครับเสียทิ้งครับไม่ได้เกิดประโยชน์ครับ ปุ๋ยเราซื้อมากระสอบละ 1,500 2,000 2,000 กว่าก็ไม่เกิดประโยชน์ครับเสียเงินถิ่มซื่อๆครับอันนี้ข้อที่1นะครับต่อมาข้อที่2ครับ ใส่ปุ๋ยไม่ตรงกับความต้องการของต้นยางพารา มันต้องการแนวหนึ่งเหมือนไปเอาแนวหนึ่งไปใส่ให้มัน อย่างอาทิเช่นครับ ถ้าสมมติว่าดินของเราเป็นกรดนะครับหรือว่าดินของเรานะครับไม่มีแร่ธาตุแบบนี้นะครับ ปุ๋ยที่เราจะต้องใส่นะครับคือปุ๋ยอินทรีย์บวกกับปุ๋ยเคมีครับพูดง่ายๆเลยก็คือนะครับเราอย่าใส่เฉพาะปุ๋ยเคมีอย่างเดียวนะครับเราต้องใส่ให้ครบนะครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะครับถ้าดินนะครับไม่มี ธาตุรองธาตุเสริมเราต้องใส่ธาตุรองธาตุเสริมให้มันด้วยนะครับสรุปก็คือ ถ้าดินบ่อุดมสมบูรณ์ครับให้เฮาใส่ ปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปนำนะครับอย่าใส่แต่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวนะครับมันสิบ่ได้กินนะครับต่อมาอย่างที่3ครับ เราใส่ปุ๋ยเคมีในดินที่เป็นกรด ในดินที่เป็นกรดครับเพื่อนๆดูรูปนี้ครับ ลักษณะดินที่เป็นกรดนะครับคือวัดค่า pH แล้วนะครับได้ต่ำกว่า4ลงไปนะครับถ้าได้ต่ำกว่า4ลงไปนะครับแสดงว่าเป็นกรดมากนะครับไม่สามารถกินอาหารได้เลยนะครับแต่นะครับถ้าอยู่ที่ 4.5 ขึ้นไปนะครับก็สามารถดูดแร่ธาตุได้เป็นบางอย่างนะครับเพราะนั้นนะครับ ยางพารานะครับต้องการความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่ 4.5 ถึง 7 นะครับถึงจะสามารถกินอาหารได้นะครับเพราะนั้นนะครับถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีในดินที่เป็นกรดครับกรดบวกกรด ดินเป็นกรดอยู่แล้วครับเอาปุ๋ยเคมีไปใส่อีกปุ๋ยเคมีก็เป็นกรดครับกรดบวกกรดเป็นซุปเปอร์กรด นะครับยางพาราจะไม่สามารถดูดแร่ธาตุขึ้นไปใช้งานได้นะครับขึ้นไปสร้างเสริม แร่ธาตุขึ้นไปแปลงเป็นน้ำยางได้นะครับอันนี้คืออย่างที่3นะครับต่อมาอย่างที่4ครับเราใส่ปุ๋ย ปลอมครับ ปุ๋ยปลอมคือปุ๋ยยังไงปุ๋ยปลอมคือปุ๋ยหมดอายุ นะครับปุ๋ยหมดอายุปุ๋ยทะเบียนไม่ตรงกับเนื้อปุ๋ยปุ๋ยไม่มีแหล่งผลิตปุ๋ยไม่มีที่มานะครับมันไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับไม่ขึ้นทะเบียนอย่างนี้นะครับหรือแม้แต่นะครับเราใส่ สารปรับสภาพดินนะครับเราคิดว่าเป็นปุ๋ยนะครับอันนี้นะครับสารปรับสภาพดินนะครับยังไม่ได้เป็นปุ๋ยนะครับยังไม่มี ธาตุอาหารรับรอง นะครับถ้าเป็นปุ๋ยแล้วนะครับเขาจะขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยครับปุ๋ยอะไรก็ตามครับเขาจะมีทะเบียนเป็นปุ๋ยนะครับแต่ถ้ายังไม่ขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยนะครับก็ยังเป็นสารปรับดินอยู่นะครับแต่สารปรับดินนะครับก็ดีนะครับทำให้ดินเป็นกลางนะครับถ้าดินมีอินทรีย์วัตถุหรือมีแร่ธาตุครับมันก็จะปลดปล่อยให้ยางพาราของเราได้กินได้ครับเพราะฉะนั้นครับ4วิธีที่เราใส่ปุ๋ยแล้ว นะครับเสียทิ้งนะครับไม่ได้ประโยชน์ พูดเป็นภาษาในฟิล์มก็คือ4วิธีนี้ ใส่ปุ๋ยเสียถิ่มซื่อๆครับเพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาครับเดี๋ยวอาจารย์กัณหาจะมาช่วยตอบให้นะครับ